we_arebellaclub ค่ะ
ครับเบลล่าจ๋ามา อ่ะทุกคน
ทุกคนเราไปดูเลิกกันและชูมือ
เย้ อีกรูปนะจ๊ะหนึ่งสองขอทำอย่างนี้ให้พี่เบลล่านิดนึงโอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะขอกล้องเบลบ้างค่ะมา
อีกแค่สามห้าว่ะ
มากล้องเบลกล้องเบลมา
โอเคครับกล้องนี้ครับ
เย้เย้เย้
ครับครับ กล้องนี้นะอ่ากล้องนี้เบิกกันเลย สองสาม ตรงนี้ทีครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสอง โอเค
โอเคค่ะ
แล้วแพทไปไหน
อันนี้น่าจะ ชิลแล้ว ใช่พี่ฉันคือใครมองตาแต่ฉันรู้ เธอชื่อน้องอะไรนะแน่เลย
พี่เบลขอหัวใจหน่อย
พี่เบล
เออ
ค่ะ
สู้
ทุกคนก็สู้ๆนะคะ
ค่ะพี่เบลใส่แว่นได้ไหม
มีอันใหม่เหรอ
มันมันอย่าอย่าเอาเลยไม่ใส่ไปแล้ว
อ้วนอ้วนอันที่อ้วนอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ยังไม่ใช้มีไหม
แว่นนะแว่นแว่น แว่นที่ยังไม่ได้ใช้อ่ะ
เล่นกัน
ที่อ้วนนะให้พี่เบลหน่อย
พี่เบล คิดถึงคนทางบ้านหน่อยทำทำท่าคิดถึงคนทางบ้านหน่อย คิดถึงพี่ปาเหรอ คิดถึงทุกคน คิดถึงทุกคนนะ ก็ให้ คิดถึงทุกคนนะคะไว้เดี๋ยวเราเจอกันนะ
ได้ยินปะพี่หอม เบลล่าตัวจริงทำไมผอมจังเลยคะ
ตอบไม่ตอบไม่ถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณป้าเห็นในเฟซ
ไม่ใช่เหรอคะ ไม่ดีเหรอคะ ฝากหน่อย
คุณป้าเห็นในเฟซคุณป้าเห็นเบลล่าอ้วนอ้วน
เฟซบุ๊กมันหลอกตาค่ะ ออกกำลังกายค่ะ
ตัวจริงเอวบางร่างน้อย
สวยมากมากสวยเหมือนเดิมสวยมาก
เป็นกัน
เป็นกันเอง
เก่ง
ยิ้มเก่ง
กินง่าย
แล้วก็ ขี้กวนด้วย
กวนกวนด้วย
พี่ขี้กวน
ที่สำคัญนะบุ๋มที่สำคัญทานง่ายนี่แหละ
ขายของอะไรจะสวยขนาดนี้
นี่ พี่เบลพี่เบลขอหมุนรอบนึงขอดูชุดหน่อยสิมันสวยมากเลยอะ
อายค่ะ
เอา โมใหญ่โมใหญ่
เขินนะเนี่ยขนาดเขิน
สวยสวยสวย
ตะเกียบตอนเขายิงอ่ะไอ้ บี ที เอส มาพอดีเลย
จริงเหรอไม่เห็นน่ะมัวแต่มองพี่เบล
มัวแต่จ้องพี่เบลเลย
จ้องไม่เห็นนะมีแต่คนบัง
มองตา
เห็นพี่เบลไง
เป็นอย่างอื่น
ไม่ใช่มัวจะมองพี่เบลไงก็เลยไม่ได้มองอย่างอื่นไง
อ๋อโอเค นี่แต่ตอนนี้เหมือน อะไรเวนเจอร์เลย
ใครคะ
คิดถึงที่สุด
พี่เบลพี่แพทขอมอบของให้
ค่ะ
ขอถ่ายก่อน
ว้าวขอบคุณค่ะ
มายงชิดจะได้ชิดกัน
ขอบคุณค่ะ
ถึงไม่เจอนานแต่มุกเสี่ยวก็ยังเหมือนเดิมนะ
เออจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาขอไว้ร่มก่อนได้ไหม ขอบคุณค่ะ
เบลเบลเบลขอขอฟัง
ว่างเหรอ
ทุกคนเอามือถือลงก่อนค่ะขอถ่ายรูปก่อน
ทุกคนเอามือถือลงแล้วก็ตั้งใจชูด้านหลังชูมือหน่อย ด้านหลังชูมือสูงหน่อย มันดูอลังการมาก ด้านหลังชูมือขึ้นหน่อย ไม่มีใครเอาอะไรให้แล้วนะ
มีใจ มีใจ
รักษาสุขภาพนะคะ
ก็อยู่ที่เบลอยู่แล้ว ได้ thank you นะคะ
อะไรนะ ขอความรักให้โบเบลหน่อย รักทุกคนนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆ
บ๊ายบายให้กล้องหน่อย
ระวังข้างหลัง บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บายบายอะไร
ทีมงานคะไปทางไหนคะ
พี่เบลขอหนึ่งใจ
บ๊ายบายค่ะทุกคนขอทางเดินนะคะ
บ๊ายบายค่ะ พี่ไอยังไม่
ระวังคนค่ะ
มีนัดเดินกับ
บ๊ายบายค่ะ
ของคนเวียดนามเวียดนาม
อะไร
ของคนเวียด ของคนเวียดนามแต่บุ๋มไปเนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จะวิ่งตามรถไหวไหม คิดว่า
บ๊ายบาย อุ้ย
บ๊ายบาย
เอวิ่ง
สวัสดีค่ะ
เอวิ่ง
ชื่อเอแล้วเหรอ
เขาไม่ให้ตาม อุ้ยเขาไม่ให้ตาม
แค่นี้นะ
งั้นก็นำสิเขาไม่ให้ตามอ่ะ ล้อเล่น บ๊ายบายค่ะเจอกันนะ
พี่พลอยสวัสดีนะสวัสดีผมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะเพจ BellaCampenFC ค่ะ ติดตามได้ใน YouTube นะคะ เราจะได้มีโล่สีทองมาถึงกันค่ะ คอนเทนต์ดี เมนน่ารัก
รอสีทองนะคะ